Yeah. 夢見かちても叶えば本当自分でさえも驚かせちゃおうよ。
วันนี้ Idolcutemoment จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ เก้า เรื่องราวของ Twice ที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ Twice ถือเป็นอีกหนึ่งเกิร์ลกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ด้วยผลงานเพลงที่ฮอตฮิตอย่างต่อเนื่อง วันนี้เราได้รวบรวมเรื่องราวของสาวๆ มาให้หลายคนที่เริ่มติดตาม ได้รู้จักพวกเธอกันอย่างมากขึ้น สำหรับ Once คงรู้เรื่องพวกนี้ดีอยู่แล้วนะครับผม และนี่ก็คือ เก้า เรื่องราวที่แฟนคลับอาจยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ Twice อันดับที่ หนึ่ง Twice เกือบจะได้เดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกแค่ เจ็ด คน เริ่มแรกของรายการ Survival สิบหก นั้น ตั้งใจแข่งขันเพื่อหาเด็กฝึกทั้ง เจ็ด คนในการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ป แต่ในรอบสุดท้าย พักจินยองได้บอกว่าเขาจะเพิ่มจิววีเข้าไป เนื่องจากฐานแฟนคลับ และโมโมะที่เขาคิดว่าจะทำให้วงดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าลุงผักคิดไม่ผิดจริงๆ อันดับที่ สอง อัลบั้มของ Twice มักจะมีเวอร์ชั่นสำหรับประเทศไทยอยู่เสมอ เมื่อมีเพลงใหม่ Twice จะมี Thailand Edition เสมอ ยกเว้น Twice Coaster Land วัน ที่เป็น Christmas Edition โดยในอัลบั้มจะมีทั้ง ซี ดี ดี วี ดี โปสเตอร์ และโฟโต้การ์ด อันดับที่ สาม Twice มีโฟโต้การ์ดเยอะมาก หลายวงอาจมีโฟโต้การ์ดอยู่ในอัลบั้ม แต่ Twice มีมากกว่านั้น แค่ Signal ก็มีถึง สี่ เวอร์ชันแล้ว Twice ออกโฟโต้การ์ดในทุกกิจกรรมที่พวกเธอเข้าร่วม อย่างเช่น Streisand Superstar เจ วาย พี Nation Nature Collection และ Lot Duty Free จนถึงทุกวันนี้ Twice มีโฟโต้การ์ดมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แบบแล้ว อันดับที่ สี่ ทีเซอร์เปิดตัวของพวกเธอ น่ากลัวสุดๆ ซึ่งขอบอกก่อนเลยนะครับ ภาพลักษณ์ของ Twice ในสายตาแฟนคลับนั้น ดูสดใสและน่ารัก แต่ในเพลงเดบิวต์ของพวกเธออย่าง Like Ooh Ah นั้นมีคอนเซปต์แนวสยองขวัญ โดยเฉพาะทีเซอร์เปิดตัวของนายอน ที่เล่นเอาแฟนคลับหลายคนขนลุกไปตามๆกันเลย อันดับที่ ห้า Twice เป็นวงที่มีรองเท้าเป็นของตัวเอง แน่นอนว่า Once ต้องไปหาซื้อมาแน่นอน ออกแบบลายโดยแชยอง ถ้าไปงานคอนเสิร์ตหรือโชว์เพลงที่ไหน ก็สังเกตวันได้ง่ายๆจากรองเท้านี่แหละครับ อันดับที่ หก Melody Project ถึงแม้สมาชิกแต่ละคนจะยังไม่มีโอกาสทำเพลงเดี่ยว แต่ยังมี Melody Project ที่สามารถใช้แสดงความสามารถให้แฟนคลับได้ชมกัน ทไวซ์ ต่างพูดถึงโปรเจกต์นี้และยิ่งทำให้แฟนคลับตื่นเต้นที่จะได้ชมผลงานของสาวๆ อันดับที่ เจ็ด มีนะเป็นสาวเท็กซัส และเป็นแฟนตัวยงของคาวบอยส์ มีนะเป็นแฟนคลับกีฬาอเมริกันฟุตบอล และทีมโปรดของเธอ ก็คือทีมของรัฐที่เธอเกิดอย่างเท็กซัส เธอมีเสื้อเบอร์ สามสิบเอ็ด ของคาวบอยส์เจอร์ซี่ และเคยไปดูการแข่งขันของเขาด้วย เป็นทีมอเมริกันฟุตบอลทีมโปรดของมินะเลย อันดับที่ แปด โมโมะไม่เคยรู้กรุ๊ปเลือดของตัวเองมาก่อน จนกระทั่งในรายการวาไรตี้ โมโมะเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวในวงที่ไม่รู้กรุ๊ปเลือดของตัวเอง จนกระทั่งเธอได้ออกรายการ Twice Elegant Private Life หลังจากเธอได้รู้ว่าเลือดกรุ๊ปเธอคือกรุ๊ป A ก็ได้เวลาฉลองร่วมกับชาวกรุ๊ป A คนอื่นๆในวง
하나, 둘, 셋!
อันดับที่ เก้า ซานะ เคยได้ร่วมร้องเพลงในอัลบั้มใหม่ของจุนโฮ ทู พี เอ็ม จุนโฮเพิ่งจะปล่อยเพลงในอัลบั้มญี่ปุ่นชุดใหม่ โดยมีซานะมาร่วมแจมด้วยในเพลง Candy มาแค่เสียงก็สัมผัสได้ถึงความน่ารักแล้ว
もしもし元気？この間はすっごく楽しかったね。本当にありがとう。今日は声も聞きたかったし。
ก่อนจากกันก็อยากฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปของผมไว้ด้วยนะครับ ถึงคลิปผมอาจจะออกช้า แต่เชื่อได้เลยครับว่าออกแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม